สวัสดีครับพี่น้อง มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่อง อ้ายแมน V2 Channel นะครับผม วันนี้ก็มีเรื่องไม้ไผ่มาให้ดูอีกแล้วครับพี่น้อง อันนี้เป็นไม้ไผ่กิมจูนะครับ ไม้ไผ่ลืมแล้งนะครับผม ไม้ไผ่ลืมแล้งอันนี้ก็จะออกหน่อให้เรากินตลอดเนาะ มาลืมว่าเป็นหน้าแล้งนะครับหน้าไหนมันก็ออกนะครับพี่น้อง ใครมีก็ปลูกเข้าไว้นะครับ แต่ลำต้นนี่ก็ใช้งานไม่ค่อยได้นะครับเราจะไว้กินหน่ออย่างเดียวเนาะ กินหน่อลำต้นก็แข็งแรงดีนั่นแหละครับแต่ว่า ดูดูแล้วมันคงเอาไปทำอะไรยากเนาะ ตัดยากหนานะครับ วันนี้นะครับพี่น้องพาพี่น้องมาดูนี่ครับพระเอกของเรา ออกมาอีกแล้วครับพี่น้องนี่สองหน่อเลยครับพี่น้อง ตอนวันนั้นผมก็เอาไปแกงหน่อแล้วเนาะนี่ออกมาอีกแล้วนะครับ แต่นี่แม่บ้านว่าจะเอาไว้ทำหน่อไปก่อนเนาะ จะไม่เอากินนะครับก็เลย ปล่อยให้ยาวเลยพี่น้องปล่อยให้ยาวเลย นี่ก็ น้องมันก็ออกมาตามมานะครับ คือมันออกมาเรื่อยๆนะครับพี่น้อง พอถ้าเราสับออกไปมันก็ออกมาต่อต่อต่อให้เรากินตลอดนะครับ อันนี้ก็ นี่ครับพี่น้องดู ดู นี่ เตรียมรอเลยครับนี่ นี่ สองหน่อแล้วครับพี่น้องนี่นี่หน่อหนึ่ง นี่หน่อหนึ่งเนาะ เตรียมรออีกแล้ว นี่พี่น้องอีกข้างนี้อีกเห็นไหม นี่พี่น้องนี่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 อีกสองหน่อครับนี่นี่ นี่ปลายนี่ครับนี่นี่ กินได้ตลอดครับไผ่กิมจู เดี๋ยวเราปกไว้ นี่ กินก็อร่อยนะครับพี่น้องต้มจืดก็อร่อยเนาะ กินอร่อยดี มันเป็น ไม้ไผ่ที่เนื้อหนานะครับเนื้อหนา เวลาเราเอาหน่อมาทำกินนี่จะได้เนื้อเยอะนะครับพี่น้องเนื้อมันจะหนา เวลาเรามาสับมาซอยแกงนี่หน่อหนึ่งนี้ก็พอแกงเลยนะครับพี่น้อง ให้กินตลอดเลยครับ ต่อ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 กันไปเรื่อยๆเนาะมันลืมแรงพี่น้องนี่มันเดือน อ่ามีนาเนาะวันที่ยี่สิบสองมีนามันก็ยังออกอยู่นะครับ ออกตลอด ไผ่ลืมแล้งนะครับพี่น้อง ใครมีที่มีอะไรก็ปลูกไว้กินนะครับ สักกอหนึ่งก็โอเคแล้วครับพี่น้องไม่ต้องไปซื้อตลาดแล้ว โอเคครับพี่น้องวันนี้มาอัปเดตเรื่องไผ่กิมซูนะครับผม ออกให้เรากินตลอดนะครับ เจอ <coughs> กันใหม่คลิปหน้านะครับเนาะ คลิปนี้ก็ <coughs> ขอบคุณมากนะครับผม สวัสดีครับ